ณัฐวุฒิตอบแล้วพรรคก้าวไกลชวนผนึกกำลังวิโรจน์ ศรัทธายกเป็นไอดอล วันที่ 23 สิงหาคม 66 ที่ร้านอาหารเยี่ยมใต้ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ด ตำบลบางตลาด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่พบนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ อดีตผอ.ครอบครัวเพื่อไทย หลังประกาศแยกทางกับพรรคเพื่อไทย ด้วยการลาจากตำแหน่งดังกล่าว มาเปิดร้านอาหารใต้อย่างเต็มตัว ในช่วงที่ว่างเว้นการเมือง ผู้สื่อข่าวพบว่า บรรยากาศภายในร้านวันนี้เนืองแน่นไปด้วยลูกค้าที่เดินทางมาจากสถานที่ต่างๆ ทั้งบางนาสุขุมวิท จรัญสนิทวงศ์ และจังหวัดใกล้เคียง โดยลูกค้าที่เดินทางมาส่วนใหญ่เป็นฝ่ายคนเสื้อแดง ที่ชื่นชมในตัวนายณัฐวุฒิหลังประกาศจุดยืนชัดเจน ด้วยการลาออกจากผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย ที่ข้ามขั้วไปจับมือกับพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้าม ในการจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งผิดหลักการและอุดมการณ์ของคนเสื้อแดง โดยพบว่ามีประชาชนที่ชื่นชอบนายณัฐวุฒิทยอยเดินทางมารับประทานอาหารอยู่ตลอดเวลา จนทำให้โต๊ะไม่ว่าง จนต้องยืนรอต่อแถวเป็นจำนวนมาก ซึ่งเมื่อผู้สื่อข่าวสอบถาม ก็ได้รับคำตอบส่วนใหญ่ว่าตั้งใจเดินทางมาที่ร้านอาหารใต้ของนายณัฐวุฒิเพื่อมาอุดหนุนและให้กำลังใจกับนายณัฐวุฒิหลังประกาศจุดยืนชัดเจน ไม่เห็นด้วยกับพรรคเพื่อไทยที่ข้ามขั้วไปร่วมกับพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้าม ตนรู้สึกเสียดายและคะแนนเสียงและเสียใจกับการจัดตั้งรัฐบาลแบบข้ามขั้วแบบนี้ แต่ยังไม่เสียใจเท่ากับคำพูดของหัวหน้าพรรคที่ไปให้สัมภาษณ์แบบนั้นเป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง ทางด้านลูกค้าชายเสื้อแดงกล่าวว่า ตนมาที่ร้านนี้เป็นครั้งแรก อาหารที่ร้านดีมาก ขอแนะนำเลยคือแกงส้ม ซึ่งที่ตนเลือกมาร้านนี้เพราะต้องการสนับสนุนและให้กำลังใจนายณัฐวุฒิ ซึ่งคนที่มีอุดมการณ์และเป็นไอดอลให้กับหลายคน ตนขอให้นายณัฐวุฒิยึดถืออุดมการณ์ในสิ่งที่ทำไว้แบบนี้ตลอดไป